สวัสดีครับ สวัสดีกับ พระบ้านๆ789นะครับ สวัสดีกับเช้าวันอาทิตย์ที่ 22 ครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 22 ทั้งวันเลยแหละวันนี้ ใก <laughs> ล้จะสิ้นเดือนแล้วนะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วย วันหยุดของหลายๆคนเลยนะ บางท่านก็หยุด บางท่านก็ไม่ได้หยุดนะ ก็ทำงานก็ไม่ว่ากันนะครับ ใครที่หยุดก็พักผ่อน นอนดูพระผมก็ได้นะครับ นี่เข้ามาแวะเวียนดูพระกัน นี่เผื่อสนใจ นี่เผื่อสนใจ ไม่สนใจก็ดูเป็น ความรู้ได้ครับผม เพราะพระกูนี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมกรุวัดพนมรอก นี่มีมีดด้วย นี่เป็นหลวงพ่อเดิมกรุวัดพนมรอกนะครับ นี่100 ปี นี่มีดก็เป็นมีดบวช100 ปี ไอ้ต้องกดก่อนนะ เขาให้กดก่อนนะกดลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมาได้เนี่ย มีดบวช100 ปี นี่แหละที่มาของเหล็กนี้ดีมาก เป็นเหล็กใต้ฐานพระประธานนะ เหล็กชุบกระชีนะ ถ่ายป้ายฐานพระประธาน100 ปี นี่คู่โบสถ์เลยนะครับ100 ปีเลยครับผม เพราะฉะนั้นเหล็กนี้ที่มาดีศักดิ์สิทธิ์ครับ แน่นอนครับ อะไรที่อยู่ในโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว นี่เลยนะครับ <coughs> ได้มา ก็ เหล็กเป็นเหล็กที่ถ่ายใต้ฐานพระประธานที่เป็นเหล็ก100 ปีนะ อยู่ในโบสถ์เลยอายุเท่ากับโบสถ์เลยนะครับ100 ปี เพราะฉะนั้นเขาก็มาทำเป็นมีดนะ ทำเป็นมีด เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนี่เลยเป็นมีดหลวงพ่อเดิมโบสถ์100 ปี นะครับผมให้ ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าคนที่ชื่นชอบหรือว่า ท่านที่ต้องการวัตถุมงคลของท่านนะเอาไปเก็บรักษาได้ นี่เลยผมแบ่งปันคู่ละ 1,500 บาทนะมีอยู่10 กว่าคู่10 กว่าคู่นะเป็นมีดโบสถ์100 ปีเลยนะเหล็ก100 ปีมีด100 ปี นี่ พนมรอกนะวัดพนมรอกนี่มีด ต้องกดลงก่อนแล้วก็ดึงออกเห็นไหมครับ นี่เลยนะ โบสถ์100 ปี นี่ได้คู่กันเลยนะครับได้คู่กันอย่างนี้ 1,500 บาท นะครับสวยงามมากนี่เลยนะครับเอาไว้เก็บรักษา พกพาติดตัวได้นะครับนี่แคล้วคลาดปลอดภัยนี่เลยนะครับ ใครสนใจ ก็ปิดได้ในราคา 1,500 บาท 1,500 บาท มีโอนมีปลายทางนะครับรับประกันแท้รับประกันแท้มีดนะครับมีด ก็เหมือนเดิมเช้าๆนะครับผมมีไลฟ์แบ่งปันพระเป็นกลุ่มวัดพนมรอกหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นี่เลยนะครับพระครูนิวาสธรรมขันธ์นะครับ พุทธสโลนะครับนี่ ท่านได้ สร้างโบสถ์วัดพนมรอกในปี 2468 นะ ในปี 2468 นะครับผม ได้สร้างโบสถ์ แล้วก็ได้บรรจุพระรูปหล่อของท่านเนี่ย ลงไปนี่เลยนะครับ ได้บรรจุเก็บไว้เหมือนท่านมีอภิญญานะเหมือนท่านมองเห็นว่าโบสถ์จะทรุดโทรมนะท่านก็ได้สร้างวัตถุมงคลของท่านนะบรรจุกรุลงไปนะครับให้ ลูกศิษย์ลูกหา นี่ได้พกพาติดตัวในราคาที่เบาๆนะเพราะว่าพระแตกกรุออกมาในวันที่3 พฤษภาคม 2567 นะ นี่แต่ถ้าเป็นวัดหนองโพวัดหนองหลวงอะไรอย่างนี้นี่โอ้โห ราคาเอื้อมไม่ถึงแล้วครับราคาเอื้อมไม่ถึงแล้วนะครับราคาเอื้อมไม่ถึงแล้ว ก็เรามาพบเจอกันในกลุ่นี้นะครับกลุ่นี้รับประกันแท้ทุกรายการนะครับนี่เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่พุทธสโลพระครูนิวาสธรรมขันธ์ที่บรรจุกรุ นี่วัดพนมรอกอายุ99 ปีนะครับ100 ปี นี่ก็ข่าวดีก็เยอะแยะนะอย่าง ล่าสุดก็มีนักวิทยาศาสตร์สายวิทย์นะได้เอาไปพิสูจน์นะครับนี่เอาไปทดสอบนะด้วยเครื่องเซนนะ เซนอิเล็กตรอนนะคือเครื่อง สูงกว่าเครื่อง 1000X อ่ะ 1000X ก็ยังคำนวณแล้วก็อยู่ในอายุประมาณ90 ปีถึง100 ปีนะนี่เครื่องเซนอิเล็กตรอนเนี่ยก็คือเครื่องมูลค่าสูงนะหลายสิบล้านนะหลายสิบล้าน นี่เครื่องนี้สามารถตรวจความแม่นยำของโลหะสามารถตรวจ ได้รับมาตรฐานนะเครื่องนี้คือเครื่องมาตรฐานที่ ยอมรับสากลนะว่าการตรวจได้แม่นยำนี่เลยนะครับนี่ได้รับความมาตรฐานนะ นี่ก็ได้เอาพระชุดนี้ นี่ไปตรวจด้วยนะครับไปตรวจด้วยนี่ก็ได้รับออกมาแล้วว่าอยู่ในช่วง90 ปีถึง100 ปีมันก็ไปสอดคล้องนะ ไปสอดคล้องกับ โบสถ์นะครับไปสอดคล้องกับโบสถ์วัดพนมรอกนะครับที่สร้างในปี2468อายุ99ปี100ปีนะครับนี่99ปี100ปีนี่แหละ เขานับเดือนก็น่าจะเป็น100ปีเอา100ปีเลยดีกว่านะเอา100ปีเลยดีกว่านะ นี่ตามที่ทางวัดเขาแจ้งดีกว่านะที่เขาเขียนได้ไหม นี่ พระบูชาคู่โบสถ์100ปีนี่เลยนะครับนี่องค์นี้นี่เลยนะครับนี่หลวงพ่อเดิมพุทธสโลนะ นี่เลยนะครับ นี่องค์นี้นี่ ก็ นี่เลย ได้รับการตรวจสอบทุกอย่างแล้วนะครับก็ยินดีด้วยยินดีท่านที่มีครอบครองแล้วก็ทั้งท่านที่ยังไม่มีที่กำลังจะหาครอบครองนะครับก็ เก็บได้เก็บได้เก็บได้นะครับรับรองว่าอนาคตไกลนี่อนาคตไกลนะครับอนาคตไกลแน่นอนนะครับนี่ และพระก็ตอนนี้ก็เริ่มหายากแล้วนะเริ่มหายากขึ้นนะครับเริ่มหายากขึ้นนี่ เพราะว่าทุกคนก็ได้รับข่าวดีอันนี้มามั่งทุกอย่างนะขยับราคาขึ้นก็มีนะหวงแหนก็มีนะครับหวงแหนก็มีผมยังแบ่งปันให้นะราคา 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาท ทุกรายการเลยนะครับ 3,000 บาทรับประกันแท้ทุกรายการนะครับผมมีบัตรรับรองพระแท้ให้ด้วยนะครับ มีบัตรรับรองพระแท้ให้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่เช่าหาไปสบายใจได้นะ นี่สบายใจได้ราคานี้ผมมีแบ่งปันให้ถึงแค่วันที่ 30 นะครับ30นะครับ ถึงแค่วันที่30เดือนนี้นะถึงแค่สิ้นเดือนถึงแค่30นะครับพอขึ้นวันที่1ตุลาผมจะขออนุญาตปรับเปลี่ยนราคานะครับเพราะว่าพระผม เหลือน้อยละนี่พระหายากละนะครับผมนี่เหลือน้อยแล้วก็พระหายากแล้วนะครับนี่เพราะฉะนั้นก็ ไม่ว่ากันนะครับผมแจ้งล่วงหน้าก่อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครปิดช่วงนี้ปิดนะครับใครอยากได้ช่วงนี้ได้วันนี้ผมมีแบ่งปัน11รายการมา เป็นพิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะรายการที่1นี่เลยนะครับนี่ สวยงามอย่างนี้เลยดูคราบนะครับดูคราบแคนไซต์คราบกรุคราบเดิมๆนี่เลยนะครับพระแท้ดูง่ายนะดูง่ายสบายตานะตอนนี้กระแสที่เป็นพระกรุพระอะไรแรงมากนะแรงมากนะครับ นี่เลย สวยงามนะครับสวยงามเนื้อหาดี หน้าตาคมชัดสวยงามนะครับ นี่เลย นี่กล้องไม่ค่อยชัดนะอ่ะ รายการที่1ปิดตามรายการกันแล้วกัน ส่องให้ดูอีกทีหนึ่ง พอได้นะรายการที่1นะครับ นี่พอดีเช็ดกล้องมา ผิวพรรณโลหะสวยงามเลยแหละ นี่เลยนะครับหน้าตาคมชัดนี่รายการที่1นะครับ นี่เห็นไหมมีแคนทรงแคนไซต์คราบดินคราบกรุเดิมๆนะตอนนี้พระที่มีกรุเดิมๆคราบเดิมๆเนี่ยนี่ได้รับความนิยมมากนะ ได้รับความนิยมมากเลยนะครับนี่ เพราะว่าพระชุดนี้เป็นพระกรุนะ มันต้องมีคราบกรุคราบดินคราบเดิมๆอะไรนะนี่ ครับผม ก็รายการที่1รายการที่1นะ 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาท รับประกันแท้ทุกรายการนะ เดี๋ยวผมหาวิธีส่องให้มันชัดๆนะ รายการที่2ครับนี่เลยนะดูนะ ดูคราบกรุคราบแคนไซต์คราบออกไซด์นะสวยงามนะคราบดินคราบกรุเดิมๆนะครับ นี่เลยพระแท้ดูง่าย <coughs> ดูง่ายสบายตาเลยอ่ะ นี่ นี่เลยนะ นี่เห็นไหมครับสวยงามนะครับอย่างนี้อ่ะไม่ต้องกล้องดีกว่านะกล้องมันมัวซูมเอาดีกว่านี่เบอร์โทรข้างล่างนะครับ ID ไลน์ข้างล่างนี่ทักทายกันเข้ามา นี่เลยนะครับ นี่ได้ความเดิมๆได้ความเป็นธรรมชาติอย่างนี้เลยนะ มา อย่างนี้ชัดเจนนะครับเห็นไหมลูกตรงลูกตาชัดเจนนะผมซูมให้ดูชัดเจนเลย นี่ เห็นนะสวยงามนะครับสวยงามนะครับดูได้เลยนะครับนี่ นะผมปรับกล้องก่อนนะ กำลังหาเหลี่ยมหามุมที่มันชัดๆนะแสงให้ได้นะนี่ไง นี่รายการที่2ครับ นี่เลยสวยนะไข่เดิมๆกรุเดิมๆ รายการที่2ผมพยายามทำให้เขาชัดเจนนะ โอเค ชัดแล้วนะครับ หน้าตาปากจมูกชัดเจน ได้ละ ได้โฟกัสแล้วนะครับ นี่เลย สวยงาม รายการที่2ครับ 3,000 บาทนะ 3,000 บาท รับประกันแท้ทุกรายการนะ มีโอนมีปลายทางนะ มีโอนมีปลายทางนะ มีโอนมีปลายทาง นี่ รายการที่3ครับ นี่ โอ้โห ดูครับ แค่คราบแคนไซต์นะ แคนไซต์ออกไซด์นะ ดูนะ แคนไซต์หน้าปลาปากจมูกชัดเจนนะ คราบกรุคราบเดิมๆนะ ดูนะ นี่แคนทรงแคนไซต์ด้วยนะ นี่เห็นไหมครับ นี่ผมไม่ต้องส่องกล้องเลยก็ได้นะ เอาแบบนี้แหละ นี่ชัดเจน ชัดเจน นี่เลยนะครับ นี่เลย นี่คือความเก่าของโลหะนะ โลหะ100 ปีอ่ะ ต้องอย่างนี้นะครับ ต้องอย่างนี้นะครับ นี่ หน้าตาชัดเจนเห็นไหมครับ ปากจมูกตาชัดเจนนะครับ นี่ สวยงาม เพิ่มไลน์ผม เพิ่มเพื่อนผม แล้วก็ทักทายเข้ามา เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เลยนะ ไปปิดนะ รายการที่3ครับ นี่เบอร์โทรข้างล่าง ID ไลน์ข้างล่างนะครับ นี่ เบอร์โทร ID ไลน์นะ ข้างล่างนะครับ นี่ชัดเจน ชัดเจนนะครับ นี่ช่องทางการติดต่อข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับ เบอร์โทร ID ไลน์ เลยนะครับ นั่นแหละ นี่แคปไว้นะครับ เพื่อนผมไว้ทักทายกันมา สอบถามมาน้องๆ มีพิมพ์นี้ไหม มีพิมพ์ A ไหม มีพิมพ์ B ไหม มีพิมพ์กระเดือกไหม อะไรอย่างนี้นะ นี่ก็ทักทายเข้ามานะ พี่อยากได้นี่ อยากได้นี่ อย่างนี้นะ ก็บอกเข้ามา ราคาเท่าไหร่ รับประกันไหม อะไรอย่างนี้ พูดคุยกันได้ ทักทายกันนะครับ ทักทายกัน นี่ พูดคุยกัน ใครมีข่าวสารอะไรก็มาให้ผมแชร์ ให้ผมบอก ให้ผมคุยได้ รายการที่4ชัดเจนนะครับ นี่ผิวพรรณหน้าตาปากจมูกชัดเจน นี่เลยนะครับ โลหะสบายตานะครับ ดูคราบกรุคราบเก่า แคนไซต์ออกไซด์ นี่เลยเดิมๆ นี่ชัดเจนนะ ผมว่าชัดเจนนะ สวยงามนะครับ นี่ไม่ต้องลงกล้องเลย อย่างนี้เนี่ยผมซูมให้ดูเลย ลงกล้องมันมัว ลงกล้องมันมัว นี่เลย ได้ความเดิมๆ ได้ไขเดิมๆ ได้กรุเดิมๆ ได้ดินเดิมๆ ดูหน้าตาปากจมูกชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับ อย่างนี้ ถือว่าชัดเจน นี่ รายการที่4ครับ รายการที่4แล้วนะครับ รายการที่5ครับ นี่ดูกันชัดๆอย่างนี้เลยนะนี่เห็นไหมครับ ชัดเจนนะอย่างนี้คือชัดเจนแล้วนะครับ หน้าตาปากจมูกชัดเจนเห็นไหมยิ้มเลยนะครับคราบออกไซด์ คราบแคนไซต์ นี่ คราบดินคราบกรุนะครับผมความเดิมๆนะ ความเดิมๆนะครับนี่เลยสุดยอดสุดยอด นี่ตอนนี้กำลังหากันแรงมากเลยนะคราบกรุคราบเดิมๆอย่างนี้นะลอง search ดูลองหาดูนะครับนี่ เนื้อหาดูนะครับโลหะแท้ดูง่ายสบายตานะครับ รายการที่5ผมรับประกันพระแท้ทุกรายการนะครับนี่ไม่แท้ผมรับคืน 100% นะครับนอกเหนือจากคำพูดเนี่ย ผมมีบัตรรับรองให้ด้วยนี่เลยนี่รับประกัน แท้ 100% ไม่แท้ผมรับคืน 100% นะครับ บัตรนี้ผมส่งทำนะแล้วส่งตามทีหลังนะรับรองผมส่งให้ทุกท่านนะครับผมส่งให้ทุกท่านนะครับ นี่5แล้วรายการที่6ครับ นี่เลยนะครับรายการที่6เช็ดเอาแปรงปัดๆเนี่ยหน้าตาจะชัดเจนเลยนะครับอันนี้ก็คือคราบดินคราบอะไรเขาบังอยู่ เขาบดบังอยู่เขาเกาะอยู่นะเพราะว่าเป็นคราบกรุ นี่เห็นไหม ตะคงตะไคร้เหลืองๆขึ้นมาปกคลุมเลยนะเห็นไหมตรงซอกคงซอกแขนเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ตะไคร้เหลืองๆมีเลยนะนี่เลย นี่คือความเก่าของโลหะนะ อยู่ใต้ดินมานานนะนี่ขึ้นมาเจออากาศเจอความร้อน ก็เกิดปฏิกิริยาเป็นออกไซด์เป็นแคนไซต์ขึ้นมาปกคลุมสวยงามเลยเห็นไหมครับ นี่คราบดุงคราบดินหน้าตาปากจมูกชัดเจนนะครับอย่างนี้คือชัดเจนนะเอาแปรงปัดๆนี่เห็นชัดเลยอย่างนี้นะครับเห็นไหม นี่ริมฝีปากยังเห็นอยู่เลยเห็นไหมลูกตรงลูกตานะ นี่นะครับใต้ถุงใต้ฐาน ชัดเจนรายการที่6แล้วครับ 3,000 บาททุกรายการเลย 3,000 บาททุกรายการเลย รับประกันแท้ทุกรายการ ยังไม่มีให้รีบปิดเลยนะครับราคานี้ผมให้ถึงแค่ วันที่30นะครับ30 กันยายนนี้เท่านั้นนะครับพอขึ้นตุลาผมขอปรับเปลี่ยนราคานะครับผมขอปรับเปลี่ยนราคา ตามที่ได้แจ้งไว้นะครับผมก็พยายามดึงให้ถึงสิ้นเดือนนะไม่รู้ว่าพระจะหมดก่อนหรือเปล่านะ มันจะหมดก่อนหรือเปล่านี่เลยนะครับมารายการที่6แล้ว รายการที่7นะครับนี่เบอร์โทรช่องทางการติดต่อข้างล่างนะครับนั่นแหละนี่เลยนะครับ ได้เลยนะครับเบอร์0นะ096นะติดต่อได้เลยนะหรือว่าจะเป็นเพิ่ม ID Line ก็ได้นะเพิ่มเป็นเพื่อนมากันมาพูดคุยกันมาทักทายกันมาดูรูปกัน นี่หน้าตาปากจมูกชัดเจนเห็นไหมครับนี่ สวยงามนะคราบกรุคราบดินคราบออกไซด์แคนไซต์อะไรเนี่ยปกคลุมสวยงาม นี่สนงกิมสนิมเขียวนะตะคงตะไคร้ขึ้นมาโอ้สวยงามมากนี่ดูความเก่าของโลหะนะ ดูเก่าของโลหะดูง่ายนะเป็นพระแท้ดูง่ายสบายตาเลยนะครับ นี่เลย เห็นไหมมีตาด้วยเอาแปรงปัดเอาแปรงปัดอยากเห็นชัดๆหน่อยเห็นไหมนี่ลูกตรงลูกตาจมูกปากนะเป็นร่องเป็นร่องอยู่นะสวยงาม รายการที่7ครับ รายการที่8ครับ นี่พิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับพิมพ์ A ฐานสูงนิยมนะครับนี่หน้าตาปากจมูกชัดเจนนะครับ นี่เลยดู โลหะนะครับดูโลหะดูความเก่านะครับแท้ดูง่ายนะดูง่ายสบายตาเลยนะครับ นี่เลย นี่ สวยงามเลยนะครับสวยงาม รายการที่8ครับ พิมพ์ A ฐานสูงนิยม พิมพ์ B มีคนถามพิมพ์ B นะพิมพ์ B ทักไลน์ผมมานะทักไลน์ผมมาเดี๋ยวผมจัดให้ ทักไลน์ผมมา นี่อันนี้เป็นพิมพ์ A เสียนกลม นี่พิมพ์ A เสียนกลมใหญ่นะ มี3รายการนะครับนี่มี3รายการมา เดี๋ยวเรามาดูกัน เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหลือแค่มีแค่3รายการนะพิมพ์ A มีคนสอบถามมาเยอะเหมือนกัน นี่เลยนะครับหน้าตาปากจมูกชัดเจนเห็นไหมคราบดินคราบกรุนะครับเป็นพิมพ์ A เสียนกลมใหญ่ล่ำบึกนะครับนี่เลยนี่เลยนะครับ นี่ แบบธรรมชาติได้เดิมๆนะทุกอย่างพระนี้ได้ความเดิมความธรรมชาติหมดเลยนะครับนี่ดูรูหงรูหะนะ ดูง่ายนะดินเดิมๆทุกอย่างเลยนะครับ นี่เป็นพิมพ์ A เสียนกลมใหญ่นะครับ นี่เห็นไหมต้องเอาแปรงปัดนะเอาดินจะได้ออกนะอันนี้เป็นคราบกรุคราบเดิมๆนะ นี่เดิมๆให้สภาพเดิมเลยอ่ะ รายการที่9รายการที่10ก็เป็นพิมพ์ A เสียนกลมใหญ่นะนี่เป็นพิมพ์ A เสียนกลมใหญ่นะได้คราบเห็นไหม มีคราบแคนทรงแคนไซส์ขึ้นนะครับสวยงามใหญ่ล่ำบึกเลยนะหายากนะพิมพ์นี้หายากนะครับพิมพ์นี้หายาก นี่สวยงามนะครับสวยงาม รายการที่10ครับนี่รายการที่10นะเห็นไหม ดูคราบนะนี่ แคนทรงแคนไซคราบกรุคราบเดิมๆธรรมชาติ ขึ้นปกคลุมโลหะสวยงามนะเป็นจุดๆเป็นดอกๆเหมือนหกเห็ดเหมือนเชื้อราอะไรอย่างนี้นี่เลยนะครับนี่แหละ รายการที่10ครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับรายการที่11เป็นพิมพ์ A เสียนกลมใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ A เสียนกลมใหญ่นะครับนี่เลยดูง่ายนะสบายตานะครับโลหะพระแท้นะครับพระแท้ รับประกันแท้ทุกรายการนะมีบัตรรับรองให้นะครับในราคา 3,000 บาทท่านเช่าหาผมไปท่านไม่มีความเสี่ยงอะไรเลยนะไม่แท้ท่านจะไปตรวจอะไรก็ได้นะผมรับทุกกรณีท่านก็เอามาคืนผมนะครับโทรมาแจ้งผมได้เลยถ้าไม่แท้นะถ้าแท้ก็สบายใจเลยนะครับนี่เลย นี่ จัดป้านี่เลยนะครับรายการที่11พิมพ์ A เสียนกลมใหญ่ล่ำบึกนะ สวยงามนะครับวันนี้มี11รายการทุกรายการผมรับประกันพระแท้นะครับผมรับประกันพระแท้นะครับ รับแท้ช่องทางการติดต่อข้างล่างนะครับช่องทางการติดต่อข้างล่างนี่นั่นแหละครับผมติดต่อสอบถามผมได้เลยนะครับเพิ่มเพื่อนเพิ่มไลน์ทักทายกันเข้ามาวันหยุดเนาะพูดคุยกันนะครับแล้วก็ชมแล้วก็ชอบก็ปิด พระชุดนี้เป็นพระชุดที่ดีมากเลยนะแต่กรุอยู่กลางโบสถ์นะครับแต่กรุอยู่กลางโบสถ์ ท่านใดที่ยังไม่มีก็ผมบอกเลยว่าราคานี้นะ เก็บไว้นะครับเดี๋ยวอีกหน่อยท่านจะบอกโอ้เสียดายท่านจะบอกว่าเสียดายนะราคาไปแรงแน่นอนนะครับพุทธคุณดีประสบการณ์ดีนะครับเป็นหลวงพ่อเดิมพุทธสโล วัดหนองโพเป็นรูปหล่อของท่านที่ท่านได้มาสร้างบรรจุกรุใน วัดพนมรอกนะครับแต่กรุวันที่3พฤษภาอายุอานามรวมทุกอย่างนี้100 ปีเลยนะครับดูดิครับ100 ปีเลยนะครับนี่แต่กรุ และทุกรายการผมรับประกันพระแท้และผมยังมีบัตรรับรองให้ด้วยนะครับนี่เลยนะบัตรรับรองพระเครื่องหรือหนังสือรับรอง1รับประกันพระแท้ 100% 2ไม่แท้ผมรับคืน 100% นะครับ นี่ด้านหน้านะครับนี่เลยนะครับโหน่งพระบ้านดีๆนะครับบัตรรับรองพระแท้ก็จะมีชื่อของพระ ชื่อพระหลวงพ่อเดิมนะครับพิมพ์ บีหน้าฝรั่งอะไรผมจะใส่พิมพ์ลงไปนะคือผมจะต้องไปถ่ายรูปอย่างนี้ผมเป็นบัตรที่ผมมาโชว์เฉยๆนี่อย่างที่ท่านที่ปิดผมไปเนี่ยผมต้องถ่ายรูปแล้วก็ส่งทำลงพิมพ์นะครับ นี่เลยรับรองแล้วก็มีบัตรรับรองพระแท้ให้ทุกรายการ นี่ในราคา 3,000 บาทขอบคุณนะครับนี่สำหรับวันนี้ปิดกันเข้ามามีดคู่ละ 1,500 นะครับทักทายกันเข้ามาได้เลย มีดคู่โบสถ์เลยนะครับมีดโบสถ์100 ปีเลยนะครับนี่เลยนะครับนี่คู่ละ 1,500 นะ2อันเลยนะครับ นี่รับประกันแท้ทุกรายการ ขอบคุณครับสวัสดีครับกดติดตามกันนะครับในช่องทางแล้วก็เบอร์โทรครับผม